รายการสารพันน่ารู้ ชุด ภาษาและวัฒนธรรมไทย สำหรับผู้สูงวัยหลังเกษียณ โดยภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าหินมงคลประจำบ้านกันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้รายการสารพันน่ารู้จึงอยากจะแนะนำให้ทุกท่านมาเสริมความเป็นสิริมงคล ด้วยหินมงคลประจำบ้านของเรากันค่ะ โดยวันนี้นะคะเราอยากจะนำเสนอหินทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันค่ะ โดยชนิดแรกก็คือหินคริสตัลควอตซ์ซึ่งจะมีสีขาวใส บ่งบอกถึงความสงบสุขและความสุขทางจิตใจได้ สามารถทำให้เรานะคะจิตใจไม่สับสนวุ่นวาย เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ไร้ความวิตกกังวลใด ๆ เลยล่ะค่ะ หินชนิดที่ 2 คือโรสควอตซ์เป็นหินที่มีลักษณะเป็นสีชมพู มีความหมายเชิงความเมตตา ความรัก การให้อภัย สามารถดึงดูดความรัก สร้างความสดชื่น และความสุขได้ค่ะ อีกทั้งยังช่วยสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างคนในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ หินชนิดที่ 3 คืออเมทิสต์ซึ่งจะมีสีม่วง เป็นหินที่สามารถเสริมสร้างพลัง และเหมาะกับการนั่งสมาธิค่ะ โดยคำว่าอเมทิสต์นั้นมาจากภาษาละติน แปลว่าไม่เมา โดยหินชนิดนี้นะคะ เชื่อกันว่าสามารถบำบัดโรคแก้ปวดหัวได้ค่ะ หินชนิดที่ 4 คือออบซิเดียน หรืออัญมณีสีดำ หินชนิดนี้นะคะ เหมาะสำหรับการวางไว้ที่ประตูหน้าบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายและสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ โดยสามารถวางที่กระถางต้นไม้นะคะ หรือว่าจะรองใต้กระถางต้นไม้ก็ได้ และหินชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือฟลูออไรต์เป็นหินที่มีความหลากสีค่ะ แล้วก็มีคุณสมบัตินะคะ สามารถบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ หินทั้ง 5 ชนิดนี้ เป็นหินมงคลประจำบ้านที่ผู้สูงวัยหลังเกษียณ สามารถนำมาประดับตกแต่งบ้านของเรา หรือว่านำติดตัวไปได้เหมือนกันนะคะ โดยเราเชื่อกันว่าการที่จะสร้างบ้านให้มีความสุขได้นั้น ก็จะทำให้เราหรือว่าคนในบ้านเนี่ยมีความสุขตามไปด้วยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการสารพันน่ารู้ ชุด ภาษาและวัฒนธรรมไทย สำหรับผู้สูงวัยหลังเกษียณ ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ